สวัสดียามเช้าค่ะ เมนูยามเช้าจะเป็นบะหมี่ค่ะ หมูยอของเราหั่นเป็นชิ้นแล้วก็นำมา นำมาลวกนะคะ ลวกสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเอาเส้นบะหมี่ลงไปลวกต่อค่ะ เส้นบะหมี่ของเราลงไปลวกค่ะ วันนี้จะทำเป็น สองชามค่ะทุกคนค่ะ อ่า แล้วก็ลวกเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาทำการผัด ผัก ก็จะมีกระเทียม หอมหัวใหญ่ แล้วก็ แครอทหั่นซอยนะคะ ตามที่เราต้องการ ก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เกลือของเราก็จะใส่ลงไปแค่หยิบมือ หน่อยๆนะคะ ให้เขามีรสชาติค่ะ ผัดพอสุกแล้วก็จะใส่ ไข่ไก่ลงไปนะคะ โอเค ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไข่ไก่ให้สุกแล้วก็นำไป คลุกเคล้าเอาบะหมี่ลงมาผัดเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ ก็เติม ซีอิ๊วขาวลงไป เส้นบะหมี่ของเรา ลงมาผัดคลุกเคล้า ซีอิ๊วดำหวานนิดนึง สีสวยมากค่ะ โอเค เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มเติมด้วยพริกไทยป่น ทำให้มีรสเผ็ดนิดนึงอร่อย อืม ซีอิ๊วขาวผัด ใส่ลงไปตรงเส้นหมี่นิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็ใส่หมูยอที่เรานำไปลวกแล้วนะคะ เพิ่มเติมด้วย น้ำมันงาลงไปค่ะ นิดนึงพอค่ะ โรยด้วยงาขาวค่ะ งาขาวลงไปนิดนึง โอเค พริกสด ผัดคลุกเคล้า หอมมากๆค่ะ โรยด้วย ต้นหอม แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า บะหมี่ผัดของเราค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ